ค่ะมาเจอกับช่องยายดาคนบ้านๆนะคะ ใครที่ถามเข้ามานะคะว่าเตาเป็นสนิมทำอย่างไรนะคะ มีวิธีแก้ไขแล้วก็ทำความสะอาดเตาอย่างไรมาดูกันนะคะ ในคลิปนี้นะ อ่า คนที่เตาเป็นสนิมนะคะ วิธีแรกเลยนะคะ เราจะใช้มะนาวนะคะ แล้วก็ใช้ซันไลต์นะคะ ในการทำความสะอาดล้างเตาให้สะอาดเหมือนใหม่นะคะ แล้วก็จะบีบซันไลต์ลงไปนะคะ บีบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวนะคะ ลงไปนะทำความสะอาดค่ะ ขัดด้วยฟองน้ำก็ได้นะคะ หรือผ้าก็ได้นะคะ ในการขัดนะคะ ขัดตามซอกตามมุมที่มันเป็นสนิมเลยนะคะ หรือจะใช้กระดาษทรายก็ได้นะคะ แบบละเอียดนะคะ ใช้กระดาษทรายก็ดีนะคะ เขาจะทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ถับขัดทำความสะอาดตามคลิปได้เลยนะคะ เหมือนยายดาทำเลยนะคะ ขัดเลยนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นสนิมมากแล้วก็ขัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษทรายขัดตามความทำความสะอาดตามซอกตามมุมนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าความหยาบมันหมดแล้วก็เอาอันใหม่นะคะ ขัดไปเรื่อยๆจนกว่าสนิมจะหมดนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้านะคะ ซับทำความสะอาดนะคะ ผงหรือว่าเศษสิ่งสกปรกออกมาก่อน แล้วก็ขัดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้เตาที่สะอาดและใหม่นะคะ พอเราได้เตาที่สะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้น้ำมันพืชหรือว่าเนยนะคะ ทาเคลือบเตาเอาไว้นะคะ ไม่ให้เป็นสนิมนะคะ ยังไงนะคะ คลิปนี้ยายดาฝากขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่กดติดตามยายดาไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ